The truth always hurts เพราะความจริงเจ็บปวดเสมอ ตอนคนรวยสอนคนจน หนึ่งสิ่งที่ยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังของไทยนะครับ ตั้งแต่อดีตลามจนมาถึงปัจจุบันเลย เรากำลังจะพูดถึงปัญหาเรื่องของระบบการศึกษาของไทย ที่ส่งเสริมให้คำว่าเรียนพิเศษเนี่ยได้เกิดขึ้นและต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน ก่อนจะมาพูดถึงการเรียนพิเศษนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ระบบการศึกษาเนี่ยควรเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานสำหรับทุกๆคน ไม่ว่าเราจะมีฐานะต่างกันยังไง เราก็สามารถเข้าถึงการเรียนการสอนแบบเดียวกันได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันของระบบการศึกษาเนี่ยครับ คือการที่รัฐหรือส่วนกลางของประเทศเนี่ยจัดสรรและกระจายงบประมาณได้ไม่เท่ากัน ทำให้บางพื้นที่ได้รับงบประมาณไม่เพียงพอต่อการเรียนการสอน ในโรงเรียนใหญ่ๆก็จะมีอาจารย์เพียงพอแก่นักเรียน แต่บางโรงเรียนกลับขาดแคลนบุคลากรในส่วนนี้ โดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ได้บอกว่าจำนวนโรงเรียนที่ขาดแคลนอ่ะเทียบเป็นครึ่งหนึ่งจากทั้งหมดของทั้งประเทศเลย แล้วการเรียนพิเศษเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ สิ่งหนึ่งที่เรารู้เลยก็คือ เนื้อหาในการเรียนในโรงเรียนทั่วไปนั้นน่ะมันไม่เพียงพอ ทั้งใช้เพื่อในการศึกษาต่อ หรือในการทำข้อสอบต่างๆ ทำให้เด็กหลายๆคนน่ะเลือกที่จะไปเรียนเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่โรงเรียนนั้นสอน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนกวดวิชา การเรียนตัวต่อตัวจากอาจารย์หรือรุ่นพี่ โดยการเรียนพิเศษในแต่ละครั้งอ่ะ มันจะมีปัจจัยที่สำคัญเลยก็คือ เรื่องของเงิน กล่าวได้คือ ยิ่งคุณมีฐานะเท่าไหร่ ความได้เปรียบในการศึกษาก็จะยิ่งมากขึ้น แต่ถ้าคุณฐานะต่ำลง ความได้เปรียบในการศึกษาก็จะน้อยลงตาม ถ้าสังเกตง่ายๆอ่ะ เด็กบางคนที่ทางบ้านมีกำลังทรัพย์อ่ะ เลือกจะไปโรงเรียนเพื่อพักผ่อน แล้วค่อยกลับมาติวเข้มกวดวิชาแทน และข้อสอบในกวดวิชา มักจะมีข้อสอบที่ออกจริงๆด้วยอ่ะทำให้เด็กบางคนที่ไม่ได้ไปเรียนพิเศษอ่ะ มีโอกาสจะทำคะแนนได้น้อยกว่าเด็กที่เขาไปเรียนพิเศษซะอีก ในตอนนี้เราต้องตระหนักได้แล้วว่าระบบการศึกษาของไทยเนี่ย เราควรจะแก้ตรงต้นเหตุ ไม่ใช่แก้ปลายเหตุอย่างการเรียนพิเศษอ่ะ การศึกษาเราอ่ะควรครอบคลุมทั้งเนื้อหาและบุคลากร เพื่อให้เด็กนักเรียนทุกๆคนอ่ะมีโอกาสได้เรียนเนื้อหาที่เหมือนเหมือนกันเป็นหลักสากล เราจะไม่มีการแบ่งแยกและเราจะไม่โทษเด็กว่าเด็กนั้นไม่ยอมตั้งใจเรียนกันเอง เพราะว่าการศึกษาคือปัจจัยที่สำคัญในการกำหนดอนาคตของเด็ก